สวัสดีครับ วันนี้ส่งกล่อง Miner V หนึ่ง นะครับผม อันนี้เป็นเครื่อง L3+ นะครับ ตอนนี้เสียงที่ดังอยู่ตรงนี้คือวางอยู่นอกกล่องนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาเข้าไปติดตั้งให้ลูกค้าในกล่องนะครับ ตอนนี้ก็เป็นของลูกค้านะครับ โอเคสักครู่ครับ โอเคครับ ตอนนี้เอา V สาม ขึ้นใส่กล่องแล้วนะครับผม นะครับ ดูรอบนะครับ อ่า อยู่ที่ห้าพันสี่ร้อย เอ้ย ห้าพันสี่นะครับ ชิปอยู่เท่านี้นะครับ โอเค อ่า ปิดฝานะครับ ล็อกครับ โอเคครับ มาดูชิปนะ นะครับ ตัวนี้เนาะ โอเค แต่ครั้นี้นะครับ ลูกค้าจะต้องซื้อตัวนี้เพิ่มนะครับ พัดลมดูดอากาศนะ ตัวนี้จะช่วยได้เยอะนะครับ ช่วยได้เยอะเลยนะครับ เห็นในคลิปนี้มันหมุนช้านะครับ แต่นี่มันหมุนค่อนข้างที่จะแรงนะครับ มันจะช่วยระบายความร้อนที่อยู่บนฝากล่องนะครับ ออกได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ ทำให้ไม่มีความร้อนสะสมนะครับ และการทำงานของตัวเครื่องขุดเนี่ยก็จะดีขึ้นนะครับ อุณหภูมิลดลงนะครับ สปีดของพัดลมก็จะลดลงนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูผลนะ ตอนนี้มัน ห้าพันสี่ร้อย เนาะ เดี๋ยวเราให้มันดึงอากาศออกไปก่อนนะครับ โอเค ตอนผ่านไปไม่ถึง สามสิบ วินะครับ อากาศมันระบายออกมาแล้วนะ อ่า อุณหภูมิ อ่า อุณหภูมิก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เครื่องแต่ละเครื่องจะไม่เท่ากันเนาะ อ่า อันนี้จะเป็นสปีดรอบนะครับ ลงมาเนี่ย สังเกตว่าจาก ห้าพัน เนี่ย ลงมาเหลือ สี่พันหกร้อย นะครับ อ่า โอเคครับ อันนี้แปลว่าแนะนำให้คน อ่า ลูกค้าที่ซื้อกล่องไปนะครับ ซื้อตัวพัดลมแบบนี้นะครับ ติดเพื่อจะระบายความร้อนตรง ตรงหัวกล่องเนี่ยออกไปนะครับ จะ จะได้ผลดีมากๆนะครับผม แล้วตรงนี้ก็เป็นเสียงเครื่องขุด L3 นะครับ ที่ทำงานอยู่นะครับ นะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณครับ ฝากด้วยนะครับ กล่องตัวนี้เป็น V หนึ่ง นะครับผม ของเราจะมีตอนนี้มี สาม เวอร์ชันแล้วนะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ สามารถเข้าไปดูนะได้ในเพจนะครับผม มีอะไรก็สามารถโทรเข้ามาปรึกษากันก่อนได้ครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ